อาหาร
สีน้ำเงิน เยลลี่เชือก ที่หนึ่ง ลงโทษ
อ้าวมันเข้าไปในจมูกฉัน
ช้อนกินได้
นมช็อคโกแลต
ทวิสต์
เยลลี่
ฉลาม โอ้ยเปรี้ยวจังเลย
สายไหม
1 2
3
ตาฉันแล้ว 2 3ลาก่อน มันละลายแล้ว เข็มฉีดยาขนาดยักษ์ เยลลี่นี่นะ เหมือนเครื่องดื่มเลย เยลลี่แหวน
จัน
รสโซดา ลูกบาศก์
เยลลี่ หวานเกินไป
แตงกวา
พริก
คนชนะได้เลือกปากกระเป๋ากระยิง
ชื่อ โอ้เหม็นจัง คนแพ้ได้บรอกโคลี่ปากกระเป๋ากระยิงชื่อเธอออกค้อนตลอดเลย ตลอดเลย อร่อยไหม อร่อยมาก เยลลี่ตา ขอโทษ ลาก่อน <laughs>